ครับมังกรนะครับ เป็นสัตว์แห่งโชคลาภนะฮะที่จะนำความร่ำรวยมั่งคั่ง บุญภาวาสนาดีให้บังเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะฮะชาวจังหวัดพิษณุโลก ขอทุกท่านที่มาร่วมงานนะจงมีสุขภาพพลังกายที่แข็งแรงร่ำรวยมีเงินใช้นะครับเหมือนกันทุกคน ครับสำหรับบนท้องถนนนั้นก็เป็นการแสดงมังกรพ่นไฟนะครับในส่วนของเวทีและทางทิศเหนือนี้ก็มังกรทะยานฟ้าโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับ มังกรพ่นไฟครับอาจารย์กำลังนิดเห็นไหมฮะ
ค่ะอยู่ทางด้านหน้า
ตื่นตาตื่นใจนะฮะ
ซึ่งท่านสามารถมองไปทางด้านถนนค่ะ
ครับเป็นอะไรที่งดงามจริงๆนะครับจัดได้ยิ่งใหญ่มากๆนะครับในแต่ละปีนะครับ
เป็นการผสมผสานทุกมิติแห่งความยิ่งใหญ่อลังการแด่ทุกท่านในปีนี้ค่ะ
ครับ เกิดจากหลายหน่วยงานร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกนะครับเทศบาลนครพิษณุโลกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ในส่วนของสมาคมจีนจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับพ่อค้าแม่ขายประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกันจัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับซึ่งถือว่าเป็นประเพณีของจังหวัดพิษณุโลกเลยที่จะประกาศให้นะครับต่างจังหวัดได้เห็นโอ้อาจารย์ดูด้านบนนะ ก็ นอกจากจะ
เป็นความสามารถอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ หาชมได้ยากนะครับในลักษณะอย่างนี้
และในขณะเดียวกัน มังกรพ่นไฟ
ครับ มังกรพ่นไฟพันเสานะอยู่บนท้องถนนนะตอนนี้ก็ให้ท่านได้ชมกันได้หลากหลายมิติเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นด้านบนเวทีด้านข้างบนเวทีทางทิศเหนือแล้วก็มังกรพ่นไฟทางด้านโน้นนะ
ก็ได้ทะยานขึ้นสู่ 飞龙飞龙降临。
ครับ แหม
อลังการล้นดังในปีนี้ค่ะ
ใช่ครับ เรารู้สึกตื่นเต้นไปกับบรรยากาศงานในวันนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงต่างๆหรือบรรยากาศในงานในวันนี้สวยงามมากครับ
天龙降临是中国彭斯洛国在世界里呃繁荣繁盛经济发展技术。นี่คือการ
ครับ
แสดงในชุดมังกรทะยานฟ้าและมังกรพ่นไฟค่ะ
ครับมังกรพ่นไฟแล้วก็พันเสาด้วยนะอาจารย์พันเสาขึ้นไปด้านบนท้องฟ้าแล้วก็พ่นไฟในส่วนของบนเวทีเองก็มังกรที่เขาเรียกว่าเหาะเหินไปเรื่อยนะครับที่
สูง
นะครับอ่าเรียกว่า โลดแล่นไปนะในบรรยากาศเหมือนบน ในท้องฟ้าหรือในท้องมหาสมุทรนะครับ นี่นะ อันนี้กำลังบอกถึงความสนุกสนานของมังกรนะครับที่ไล่นะ ลูกแก้ววิเศษนะฮะ ก็บอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะฮะโชคลาภนะฮะจากความร่าเริงของมังกรนะฮะก็จะทำให้เราทุกท่านนะฮะมีความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกคน
เหมาะกับการเฉลิมฉลองความสำเร็จและความสุขของทุกๆท่านค่ะ
ครับ
啊，乾隆降临祝福彭斯洛人民阖家幸福，元宵节快乐，身体健康，万事如意。
ครับทางด้านถนนนะฮะจะเห็นได้ว่าสวยงามมากนะครับมังกรไฟนะครับพันเสาอยู่นะฮะ เป็นภาพที่หาดูได้ยากท่านผู้ชมที่ชมแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงใน YouTube นะหรือไม่ก็ลงใน Facebook ก็ได้เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ต่อๆไปให้เมืองพิษณุโลกของเรานะครับ ครับนี่นะฮะ
อย่างงดงามยิ่งนักค่ะ
ครับก็ทำความเคารพท่านประธานนะฮะมังกร
ขอพลังใจทุกท่านมอบกับชุดการแสดง
ครับปรบมือดังๆให้กับนักแสดงนะครับที่นำแสดง
มังกรทะยานฟ้า 非常精彩的表演。
ครับ โอ้ตื่นตาตื่นใจนะครับบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือบรรยากาศโดยรอบข้างนะครับมองมองไปโดยท้องฟ้าก็โคมนะที่เราปล่อยขึ้นไปนะสวยสดงดงามนะฮะ
เป็นความสามารถที่ถือว่าจะต้องฝึกฝนเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนในชุดการแสดงนี้ถือว่าตื่นเต้นโลดโผน
ใช่ครับ
ทั้งบนท้องฟ้าที่เราเห็นมีการเหวี่ยงตัวด้วย
ครับผม ใช่นะ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับเทศกาลโคมไฟของชาวจังหวัดพิษณุโลกที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับซึ่งก็จะจัดกันทุกปีเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองพิษณุโลกของเราให้กับทางต่างจังหวัดหรือว่าพี่น้องทั่วประเทศไทยได้รับได้รู้แล้วก็เข้ามาเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกกันครับณโอกาสนี้นะครับต่อไปก็มาชมการแสดงอีกรายการหนึ่งก็เรียกว่า
เติมความตื่นเต้นเร้าใจ
ใช่ครับการแสดงชุดนี้ท่านเห็นแล้วต้องบอกว่าตื่นเต้นและสนุกสนานนะครับก็คือชุดเอ็งกอร์นะครับ
好，来前往同学们这个表演。
ครับสำหรับเอ็งกอร์นั้นก็เป็น มหาโจรนะครับที่ไปปล้นเอาของคนที่ฐานะที่ดีแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนนะครับก็เป็นตำนานเอ็งกอร์ของชาวจีนนะครับขอเชิญทุกท่านได้ชมในโอกาส ต่อจากนี้ไปเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับชุดแสดงเอ็งกอร์ครับ ตอนนี้มังกรก็เข้าไปคารวะท่านประธานนะฮะ ตอนนี้ก็เดินเยี่ยมนะฮะไปเหมือนกับเอาโชคเอาลาภไปให้กับท่านนะฮะตามโต๊ะนะฮะ ที่ได้มาร่วมในงานในวันนี้นะครับบริเวณด้านหน้าท่านที่สนใจอยากจะถ่ายภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถที่จะไปได้นะครับเพราะเราได้จัดทำนะครับเป็นเขาเรียกว่า
จุดถ่ายภาพ
จุดถ่ายภาพ
ที่ระลึกถึงตำนานของการ สร้างศาลบ้านตั้งในเมืองพิษณุโลก
ใช่ครับก็จะมีประวัตินะครับบอกหมดนะว่าประวัติเจ้าพ่อเผากงประวัติศาลเจ้าประวัติอะไรซึ่งคณะกรรมการของเราได้จัดเตรียมไว้ให้กับทุกท่านนะครับ
โรงแรมนะคะคือมังกรได้น้องพง
โอ้ครับพ่นไฟแล้วนะครับปรบมือให้มังกรพ่นไฟหน่อยนะโอ้นะบอกโชคลาภมอบให้กับพวกเราทุกคนนะชาวจังหวัดพิษณุโลก นะโอ้โห นี่นะครับเป็นความภาคภูมิใจนะอย่างหนึ่งของชาวจังหวัดพิษณุโลกที่จะบอกกับชาวบ้านชาวเมืองแล้วก็ต่างถิ่นต่างแคว้นได้ว่าเรามีเทศกาลดีๆอย่างนี้ก็คือเทศกาลง่วนเซียวหรือเทศกาลโคมไฟครับ
ความดีอกดีใจมากๆที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะประชาชนได้มาเยือนของไทยของเรา
ครับสองปีข้างหน้าเป็นปีดีนะครับ ในส่วนของ กิจกรรมงามเรื่องมานะครับงานนี้ต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และได้รับความสนใจมากยิ่งกว่านี้ ยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ
ความสนใจใจให้พุทธมังกรพ่นไฟและร่วมมอบให้มังกรได้นำโชคมายังทุกท่าน
ครับก็เดินไปแวะเวียนไปหาเขาบอกว่าถ้าบ้านไหนที่มังกรเข้ามาหาที่ท่านใดที่มังกรเข้ามาหานั้นก็จะมีโชคมีลาภนะมีโชคมีชัยมีวาสนากันนะครับ
让家里的大乐生活，会增加了的这种生活，会更加幸福。
ครับนะตอนนี้ ก็ทุกท่านก็คงจะนะครับได้ทั้งบรรยากาศอาหารที่อร่อยนะครับหลากหลายรสนะครับแล้วก็การแสดงที่จัดมากมายนะครับในลำดับต่อไปนี้
ความตื่นเต้นเร้าใจ
ในชุดแสดงเอ็งกอครับ
欢迎英歌表演。
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสำหรับชุดนี้ด้วยครับ